แล่นลุดลัดลุดลัดครับผม น้ำเดือดไหม หลังแรกครับ โอ้ พี่น้อง ใส่ถืกหวังเป็นครับผม ว้าว โอ้ย บ่อยากยกขึ้นเลยพี่น้อง ถือคือหลังนี่ โอ้ย
พี่น้อง ล้างแล้วมาเทนำกันบาดนี้ เดี๋ยวไปดูผลงาน ขาวสวย เกือบเต็มคุพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ กับพบกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้บ่าวครกับพาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องครับผม มาหากินเนาะครับเนาะ หาปูหาปลาครับผม ได้ตุ้มมา 10 หลังครับพี่น้อง เหยื่อเฮาเป็นโครงไก่สับคือเก่าครับผม มาลุ้นนำกันว่าครับมื้อนี้ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับ หมายบ่าวครก็มาทางบ้านหนองเม็กเนาะครับเนาะ เขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับผม เดินทางกับพ่อบอมเตะครับมื้อนี้ แม่แซมบ่ได้มาครับผม วันบ่าวครก็บ่ได้ลงคลิปเนาะครับเนาะ ติดธุระครับผม ไปลุ้นนำกันมื้อนี้ครับ ว่าสิหมานปานใดครับผม ไปครับ ครับผม ลำห้วยบ่าวครใส่มื้อนี้ ห้วยหนองธรรมชาติครับผม มื้อนี้มันก็มาหาขอกินขออยากนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่าครับผม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะครับเนาะ เอาใส่หลังแรกแหกหมานนำกันครับ ลุ้นนำกันหลังแรกแหกหมานลงไปเลยครับผม เหยื่อเฮาเป็นโครงไก่สับคือเก่าครับผม เอาเรียบร้อยแล้วครับผม หลังที่สองครับผม บ่าวครสิใส่ตื้นๆ นี่ โอ้ น้ำคือไหลแฮง น้ำเป็นไหลแฮงครับผม หาหม่องวางตุ้ม น้ำไม่ไหล นี่แหละครับผม หลังที่สองของบ่าวครเรียบร้อยครับ บ่าวครก็ขอใส่ให้พี่น้องเบิ่งแค่สองหลังนะครับเนาะ ถ้าลุ้นนำกันตอนยามครับ ครับผม บ่าวครก็หลังที่ 10 เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าลุ้นนำกันตอนยามครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใด ปลาก็บ่ค่อยเห็นดอกครับพี่น้อง บ่าวครใส่มาเลย บ่ทันเห็นปลาแล่นพอโตอยู่ครับพี่น้อง ถ้าลุ้นกันเบิ่งตอนยามว่าสิถืกบ่เนาะครับเนาะ ว่ามาขอกินนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาล่ะครับผม สิหมานบ่หมานก็บ่ฮู้ครับผม ไปครับ ถ้าลุ้นนำกัน 10 หลังครับ ครับผม ก็ได้เวลามายามตุ้มแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ หลังแรกแหกหมานเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับผม ลุ้นนำกันหลังแรกครับผม นี่ครับ โอ้ ก็มีตัวปลาลอยอยู่ครับผม ตอนใส่ทีแรกบ่าวครบ่เห็นพอตัวครับพี่น้อง ใส่แล้วเห็นปลาเพิ่นเข้ามาอยู่ครับผม โอ้ ในตุ้ม แล่นยังหนอกก็หลายอยู่ครับผม เอา แดดก็สะท้อนแน่เด้อครับมื้อนี้ หลังแรกแหกหมานของเฮาครับผม แล่นลุดลัดลุดลัดครับผม น้ำเดือดไหม หลังแรกครับ โอ้ พี่น้อง เดือดอีกแล้ว โอ้ งามๆ เลยครับผม โอ้ย ไปเทนำกันครับ ไปเทนำกันอยู่ฝั่งครับผม ครับผม ลังแรกของเรา โอ้ย ขาวๆ งามๆ เลยครับผม หมานอีกแล้ว พี่น้อง หมานอีกแล้ว เอาบ่าวครตั้งกล้องครับ เทนำกันลังแรกแห่งหมานครับ โอ้ย ตุ้มโยดแล้วพี่น้อง ปลาซิวเขา ปลาปูหิน โอ้ย ตัวงามๆ ครับ อ่ะ ลุ้นนำกันอีกครับผม ตุ้ม 10 หลังมื้อนี้ หลังที่สองครับผม มีตัวไหมหลังที่สอง โอ้โห สวดๆ คือกันครับผม เอา ได้ปูขนตัวหนึ่งครับผม หมานละ หลังที่สองกับหมานครับผม หลังที่สามครับผม โอ้ย เห็นแต่กะปูหินเพิ่นดึงตุ้ม ใหญ่เนาะพี่น้อง ได้ป่นบ่เนาะมื้อนี้ กะปูคือหลายแท้ โอ้ น้ำเดือดอยู่ครับผม โอนโตนอยู่ โอ้ แต่ตัวงามๆ เลยครับผม เทนำกันครับผม โอ้ กะปูมันก็ตกต่อมหรือมันสอดหรือบ่ ตุ้ม เออ ตัวใหญ่อยู่ครับผม กะปูก็แล่นแซวเลย กะปูเที่ยวไปตำบักหุ่งครับ มาเทนำกันครับ นำกันครับผม โอ้ ตัวปลาเพิ่นก็ตัวงามอยู่ครับ ใส่หมก อ่ะ ลุ้นนำกันอีกครับ ครับ บอล เบิ่งหลังนี่ครับผม บ่าวครใส่ตื้นๆ น้ำไหลป๊าด กะปูหิน คือแล่นคักแท้พี่น้อง กะปูหิน โอ้ย ออกมาทางนอกตุ้มก็มี โอ้ โอ้ หมานอยู่ครับหลังนี่ โอ้ย โอ้ย กะปูหินเป็นสาว แล่นเป็นพันๆ เลย ไปเทนำกันครับ เทนำกันเลย มื้อนี้ กะปูหินติดจับเต็มแท้เนาะพี่น้อง เป็นดำๆ เลย
นะ เรียบร้อยครับผม ครับหลังนี่ โครงไก่แนมบ่เห็นเลยครับพี่น้อง โอ้ย ขี้คักแฮงแล้วครับกะปู โครงไก่กำลังเห็นหน่อยหนึ่ง ปลามีบ่ โอ้โห โอ้ น้ำเดือดอยู่ครับผม ปูนกะปู โอ้ย ถึงปลาซิวเขาถึงกะปูบานพี่น้อง แล่นเป็นสวนๆกันเลยเนาะ ตกลงน้ำก็มี สงสัยตุ่มสิขาด เทนำกันครับ เฮ้ย คักขนาดพี่น้อง กะปูนี่ตุ่มโครงไก่จนแนมบ่เห็นครับ แน่นอนแฮงกะปูหินนี่ หูออกนำกะปานนั่น นี่ ทั้งปลาซิวทั้งกะปูบาน ใส่หมกป๊าดเนี่ยเป็นซาวกะปู ไปดองตำบักหุ่งครับพี่น้อง แซ่บๆเลย นี่หลังนั้นครับผม แนมเห็นโครงไก่แสดงว่ากะปูสิบ่หลายครับ แต่ว่าปลาสิมีบ่เนาะครับ <laughs> เบิ่งนำกันเด้อครับ ลุ้นนำกันไปยาวๆครับ โอ้โห มา เดือดอีกแล้วครับผม โอ้ เดือดบ่แฮงปานใด โอ้ย มีแต่ตัวงามเลยตัวนี้ ตัวสวยๆ ปลาซิวข้าวเหมือนเดิม ไปเทนำกันครับผม เทนำกันอีกแล้วหลังนี้ ปูหินบ่าวคอนก็สิแยกใส่ถุงแยงไว้ เดี๋ยวเพิ่นสิกัดปลา แยกกะปูหินใส่ถุงแยงก่อนครับ บ่แยกบ่ได้ หนีบปลาเบิดเลย มื้อนี้บ่าวคอนสิไปตำบักหุ่งเลยนะ ตำบักหุ่งกินร้อนๆ อากาศเย็นๆ เผ็ดๆ จักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเฮา โอ้ย ครับพี่น้อง หลายเติบแล้วครับ ลุ้นนำกันอีกครับผม เบิ่งหลังนี้นำกันครับผม น้ำใสๆ เย็นๆ หา อยากกี่ลายก็เห็นปูแล้วครับพี่น้อง ฮะ โอ้ ปูเพิ่นลอยถึง ที่ไหนน้อหลังนี่ โอ้โห โอ้โห เอาโถ พูน ป๊าด หลังนี่ โอ้ย คักหลาย คักหลายพี่น้อง ไปเทนำกันครับ น้องขึ้นฮอดฝั่งแล้ว ป๊าด เป็นขาวๆเลยในตุ่ม ถอนใส่กันปลาซิวตัวงามครับ อ่ะ เปิดกระติกเลย ปลาในกระติกเฮาก็ตัวงามอยู่ครับผม เดี๋ยวบ่าวคอนตั้งกล้องครับ เอาเทนำกันครับบาด หลังนี้ปูบ่หลายครับ หลายปลาซิว บ่าวคอนอยากเจอแต่แบบนี้แล้วครับ ปูหินก็ได้แยกเอา ครับผม ไปเทนำกันอีกครับ โอ้ ไปยามนำกันอีกครับ เว้าผิดเว้าถืกครับ มื้อนี้หนาว ปาด หลังนี้ครับพี่น้อง บ่เห็นโครงไก่อีกแล้วครับผม ปูหินเพิ่นลากมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ปูจับดำเพิ่นคูรูอยู่ เฮ้ย เอ้า ปลาก็มีแน่อยู่ครับผม ก็แล่นอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าโครงไก่เพิ่นพุ้นครับ กะปูหินไปกิน <laughs> เฮ้ย คักๆ น้ำรุ่นนี้เดือดคือเก่าครับผม โอ้ย ขาดป่องหนึ่งล่ะ เอ้า โอ้ ตุ่มโยดคือเก่าครับผม เอ้า กะปูตกลงแซวแล้ว <laughs> คักๆๆๆ พี่น้อง ป่องบักใหญ่เลย อ่ะ เทนำกันครับผม เอา เทอีกครับผม ก่อนปูหินจะออกหมด ปลาค่อกั้งตัวหนึ่งครับ ไปป่น เอาไปป่น ตากแห้งให้ไก่ตีครับผม เฮ็ดยาลูกกลอน ดีดปังๆ เพิ่นว่า ปูหิน เดี๋ยวบ่าวคอนจับกะปูหินใส่ถุงแยงครับพี่น้อง ถุงแยงก็ประมาณโลแล้วครับ กะปูหิน ถืกขนาดเลยครับ เอาครับ พี่น้องเพิ่นว่าเอาปูหินมาให้แหน่เด้อ บ่าวคอนก็เลยสิเอาเมือให้เพิ่น ตำบักหุ่ง โอ้ ไปดองตำบักหุ่งเพิ่นว่า อ๋อ พู้นพี่น้อง ปูหิน ดองตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับผม เบิ่งหลังที่เก้านำกันครับผม โอ้ ก็เห็นเพิ่นแล่นอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ากะปูหินคือแน่นอนแท้ โอ้ อ่ะ เบิ่งนำกันครับ สิสวดหรือบ่สวด น้ำสิเดือดบ่ โอ้โห โอ้โห เดือดอยู่ครับ เดือดอยู่ นั่น ฮะ ได้หมกอยู่ครับผม หลังนี้ เทนำกันครับผม โอ้ ไปเทอยู่ฝั่งนำกันครับพี่น้อง ไปครับ ฮอดฝั่งแล้วครับผม ตุ้มโยดแทบทุกหลัง แต่ว่าโยดกะปู ปลา เรียบร้อยครับผม ไปลุ้นกันอีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายเฮา หลังสุดท้ายท้ายสุดครับผม ฮะ บ่าวคอนว่าเห็นกะปูขนตัวหนึ่ง ว้าว หลังสุดท้ายเฮามีกะปูขนบาด ปลาก็มีลอยอยู่ครับผม พู้น พู้น อู้ บ่าวคอนคือว่าน้ำเดือดแฮงแล้วครับผม หลังสุดท้ายนี่ ใส่ถืกหวังเพิ่นครับผม โอ้ย โอ้ย บ่อยากยกขึ้นเลยพี่น้อง ป๊าด จะถือคือหลังนี่ โอ้ย คัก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 พี่น้อง คักขนาดเลยพู้น ป๊าด เป็นขาวๆ เลย ตัวใหญ่ๆ ปลาซิวขาวทั้งนั้นเลย เทนำกันครับผม เทนำกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย ถือคือหลังสุดท้ายนี่ คักแฮงมาแล้วพี่น้อง คักคัก คัก ถือคือหลังสุดท้าย ปลาซิวขาวตัวใหญ่ๆ อู้ หมกมันสวดๆ หมกปิ้งตำถั่วตำแตงได้ครับ เป็นตัว เกือบเต็มคุเฮา ตัวปลาซิว โอ้ ตาออนซอนหลายครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนมากๆ เลย ตัวปลาซิว โอ้ ล้างปลาซิวครับผม ล้างเกล็ดมันออก โอ้ โอ้ย เป็นขาวๆ ปูด 2 โลเลยครับ เหลือคือใหม่เหอะยังออกครับผม เจ้ากะปูบ่าวคอนก็แยกไว้แล้ว แยกปูไว้แล้ว โอ้ย โอ้ คักหลาย คักหลาย เย็ดเป็นขาวๆ เลยบาด ครับผม เอเล่เลย พี่น้อง ล้างแล้วมาเทนำกันบาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกัน โอ้ย ขาวอวยสวยเลย เกือบเต็มคุพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กระติกมาครับผม ใส่คุ โอ้ย กะปูบ่าวคอนวางไว้พุ่นครับพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานนำกันอีกครับ ครับผมก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานบ่ได้ครับมื้อนี้ มาหากินนำห้วยนำฮ่องเนาะครับเนาะ มาดักตุ้มปลาครับผม 10 หลัง พี่น้องเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้ โอ้ ปลาซิวข้าวสวยๆ มีตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม ตัวมัน โอ้ย ไปหมกไปปิ้งพี่น้อง งามๆ เลย โอ้ย ความสวยความงาม 10 หลังครับผมนี่ ได้เคิ่งคุครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ ส่วนปูเฮา โอ้ย เป็นโล 2 โลพี่น้อง ได้กะปูขนสองตัว ส่วนนั้นกะปูหินพี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลยมื้อนี้ สองอย่างครับผม หมานปูหมานปลาซิวข้าว สุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ ตุ้ม 10 หลัง หมานสุดๆ ครับ
บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้ด้วยครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวคอนพาไปเบิ่งของพ่อบอมเตะครับผม ไปครับผม พ่อบอมทางนั้น
กับมันหมานอยู่ครับผม
เฮ้ย
ก็ได้เคิ่งกระติกครับ
พ่อบอมว่าได้เคิ่งกระติก
มีแต่ปลาซิวอ่าวตัวใหญ่ๆ ครับ
ปาด พ่อบอมตัวใหญ่
ปลาซิวเขาตัวงามๆ ครับผม
ปูกับปูก็ได้ถุงแยงหนึ่งคือกันครับผม ส่วนตัวนี้ของบ่าวคอน โอ้ พ่อบอมคือได้ตัวใหญ่แท้ หมานหมานทุกคนครับผมมื้อนี้